คดีที่ชาวต่างชาติถูกผู้ก่อเหตุสองคน ยิงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าวิลล่านะคะ ว่าผู้เสียชีวิตตกลงแล้วเป็นใคร เพราะว่าใช้พาสปอร์ตคนอื่นในการเดินทางเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาด้วยเครื่องบินส่วนตัว แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่ามาเช่าวิลล่าหลังเกิดเหตุตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือว่าตม.ได้มีการจับกุมหนุ่มสัญชาติอเมริกาซึ่งก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศบุตรสาววัย เก้า ปีนะครับหลายครั้งที่ต่างประเทศก่อนที่จะหลบหนีความผิดแล้วก็เดินทางเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทย
คุยกับมันขอดูวีซ่ามันก็ไม่ให้ดู ถามมันเป็นคนประเทศไหน มันก็บอกมันคนต่างชาติ คนในหมู่บ้านนี้เดือดร้อนกันมาก มันไม่ไหวแล้ว
ตำรวจสภ.บางละมุงกับตม.จังหวัดชลบุรีนำหมายจับนะคะของศาลจังหวัดพัทยาไปจับนายโทมัสอายุ สี่สิบเจ็ด นางสาวจูเลียอายุ สามสิบห้า เป็นสามีภรรยากันเป็นชาวเยอรมัน ข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเกิดเหตุชายสัญชาติอเมริกันได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและข่มขืนพนักงานร้านนวดแผนไทย จากนั้นคนร้ายได้หลบหนีไป ซึ่งระหว่างหลบหนีได้ไปก่อเหตุกระทำอนาจารกับเด็กสาวอายุ สิบสาม ปีอีกรายในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและจากข้อมูลการแจ้งที่พักของชาวต่างชาติและการรายงานตัวทุก เก้าสิบ วัน ทำให้ทราบว่านายโรเบิร์ตพักอาศัยอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านซอยนานาถนนสุขุมวิท เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขออนุมัติศาลจังหวัดขอนแก่นและทำการจับกุมได้ในเวลาต่อมา
มันยังไงทำไมชาวต่างชาติเนี่ยถึงฮึกเหิมถึงอุกอาจกล้ามาก่อเหตุสะเทือนขวัญในบ้านเรา ตอนนี้ตำรวจไทยก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นแล้วค่ะ ล่าสุดจับกุมผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้ได้แล้วถึงสองคนนะคะ หนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนปรากฏชื่อมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็คือนายโอลาฟค่ะ เป็นหัวหน้าทีมเลยนะ เขาระบุว่าเป็นหัวหน้าทีม เป็นคนสั่งการคุมเกมในการก่อเหตุอุ้มฆ่าครั้งนี้ โดยโอลาฟเนี่ยนะคะสืบไปสืบมาเป็นตัวการสำคัญของแก๊งนอกรีดนอกกฎหมาย หรือว่าแก๊ง Outlaw ซึ่งเป็นมาเฟียต่างชาติค่ะ พัวพันกับยาเสพติดด้วยนะคะ ที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในบ้านเราค่ะ
ในการดำเนินการในเรื่องของ Overstay นั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีการป้องกันอาชญากรรมที่เกี่ยวกับคนต่างชาติที่เกิดในประเทศไทยได้ รวมถึงคดีต่างๆที่เป็นคดีสำคัญที่เราเองเราประสานงานกับหลายๆประเทศที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่สำคัญได้ ลดเหตุที่จะเกิดเรื่องของการลักพาตัวก็ดีเหตุที่จะเกิดในประเทศไทยก็ดีลดลงไปนะครับ